ไปไปจะไหนนี่ ตรงนี้เนาะ
ไปนี่ออกนอกไปพูดห้าลักตัวนั้น นี่ดู ไปนี่ไปตามซ้ายนี่
จะซาซางมันก่อน
มันก็ว่าโบเดี๋ยวไปด้วย
เอาไปจะไหน ถึงกับปะ
เออมึงเดินไปด้วยก่อนเดี๋ยวต่อ
เลิกเติมเนี่ยนี่ <laughs> บ่เลิกเลยเลิกเติมเลย เอา มันเจียยาก
อ่ะตอนนี้ก่อไฟพี่น้อง
ขอไฟก่อนหนาวขอไปพิง
ก่อไฟกินกาแฟบ่ หาจอกหาจอกไหม
ปัญหาละจอก <laughs> ปัญหาละจอกไม่ใช่หรอมัน
ก้อยก็ด้วย ไม่มีจอ
ถึงผู้ก็มีจอก มันนี้ยังลืมอยู่เนาะ เนี่ยตอนสองกันอิ่มด้วย
อืมต้มกาแฟได้อพี่น้อง
โอ้ยสัน
ต้มหม้อเอาต้มหม้อ
ต้มหม้อโอ้มันน้ำต้ม
ต้มน้ำต้มน้ำ
ไม่ต้มหม้อ
<laughs> ต้มน้ำกินกาแฟ
อืม
จอกก็บ่มีหรอกมีแต่หม้อกับน้ำ กับกาแฟ ใบตองอะไรมึงส่ง
เพราะภาษาซ้ำร้อยออกมาดิ
เฮ็ดแบบอีหลาอีเรือเนาะสมบัติมาหากินหาอยากอีหลี
สองมันเป็นว่า
ไปว่าลำจะจ่ายแล้ว
ชีวิตบางวันนะ
บอกตัวไหน
โอ้ยมีตัวกระแสข่าวออกมาอยู่ไทย
อืม
อายุเจ็ดแปดเอากันเลย
จังหวะเราบุรีติดตาม
เอากันเอาในเอาเหรอดิ
เอากันบัดนี้ได้เอาแหลมบัดนี้พ่อทั้งพอบ่ใส่นี่ทั้งฝ่ายไม่ยิงคือสลับใส่นี่หก สองแสนหกหมื่นบาทเลย
เอากับมีคนเขาใส่ซอยแล้ว
โอ้ใจดีเนาะข่าวเนาะ
อืม
เอาผู้ติดตามเลย
ข่าวหลังนี่
อืม พอดีเขาซอยเลยแค่ใส่หนีแทน
ไปเนาะ ปิดกันไปครับ
ว่า
เอาปัญหาอะไรคือเขาจะแบ่งกัน
โอ้ย
เอาไม่ได้เขาสิว่าโอ้จะเป็นมันสูง
ยืนว่าว่าสิว่า
สิว่า อันไหนเราแขนแขนกูจุกกระจุกแน่นอน
อ่าพี่น้องเอ้ยกาแฟเฮาต้มใส่หม้อ สภาพอันนี้ในจอก็บ่มีนี่หาไปตองเอา มาโขบใส่ฝ่ามือ
เออพี่น้องเอ้ยกาแฟ จอกกับบ่มี
ก็หมดแค่หน้าไม่ติ
กล่อง
มึงคลิปก่อน
เป็นเหงาเป็นเปื่อย มีแต้ม
อืม
เปื้อเปื้อเปื้อ
ไปไหน
หัว
บอกเลยว่าจ้าง จ้างใส่ตื้ม
โอ้หาซ่องมันจะจ้างมันจะได้นอนบ่แรงขนาดนั้น
อ่า ประเทศเราเอาแนวนี้แหละกิน
กินไงอยู่ไง
ในป่าในดงฮะ
กินไงอยู่ไง
บอกกินง่ายอยู่ไป
กินกาแฟอันนี้ยังไม่กินอะไรมา
โอ้ว่าเต็มนี่
โอ้กระตุกเป็นเปื่อนตายแล้วกูหามึงเลย
โอ้ยเดือดหายังกูล้างเบิดแล้วกู
นี่ผมเป็นยังน้ำไปต้องกับพวกประกันนั่นแหละ
กูล้างจนเกลี้ยงบ่เกลี้ยงจนบ่มีหอดสีมัน
ไปพยายามมองพยายามมองพี่น้องบัดนี้พอเวลาพยายามมองหน่อยเด้อ อะไร
เคยอยู่หอข้างล่าง
ฮะ
ไปอยู่หอตัว
คิว ยามมองพี่น้องยามมองเด้อ เหาะพี่เอิร์กพี่น้อง
ปลากระบอกเงือก
มองมันพี่น้องเลยโอ้ถือประตูสั่ง
ประมาณประมาณ
แต่ปลากระพาตัวเดียว
ปลากระผาตัวเดียว
ปลาตาบอดจับมาได้
นี่บอกบาปค่อย
นี่พี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย มาไหนมาไหนปลาสูตรนี่
ไปแต่ละผู้มือจับแม่น <laughs> มันใจมือตัวเองนั่นทำไมผมมือจับแม่น
แม่แม่จะปลาแม่
บดอะไรแล้วก็มือตัวเอง
อืมนี่ขาได้มองด้วย
โอ้ยมองใหญ่
มองไงด้วย ปลากำลังเขา เลิก บ่อยากบ่
เรียบร้อยพี่น้องให้ตรงแล้ว รุดออกไปซะเนาะ
ครับไปเรื่องนำมวย
นะเรียบร้อยสู้ๆพี่น้องนี่ติ
เอ๊ะพี่น้องเอ้ยมันอยู่
นี่มามา
หน่อยไว้พวก
หืม
มึงว่าเป็นหยัง
หอย หอยหลายพี่น้องเลยมีแต่หอยหน่อยหอยใหญ่มันมี หอยใหญ่มันบ่ทันมันอยู่เฮือน หอยใหญ่บ่ได้มา <laughs> มีแต่ลูกมันอยู่ เก็บหอยอย่ามองเก็บหอยพี่น้องเอ้ย
มีขายเอาแต่พอนะมันจะจับสุกหัวใส่อย่างนี้นะ ไม่น้อยพออุ้ยหนีบ
หืม เนี่ย
มันยังดอก หัวมันอยู่ข้างกองไฟเด็กๆก็ยังสั่นมันหนาวปานนั้นผมบ่
หานเขาบ่เดียว
หืม
หานเขาบ่เดียวมันเหี่ยวนำกด
อย่าตีงคิง
จริง
โอ้
ว่าใดคือเก่า เหี่ยวเลยเว้ย ไปมอง
อืมอ่า
ปลาก็หอยไป